ผักกระโดนนะครับ ต้นเล็กๆ แต่ว่าประโยชน์เนี่ยครบถ้วนเลยละครับท่านผู้ชมครับ นี่คือต้นกระโดนที่คุณแม่ปลูกไว้นะครับ ไม่ให้สูงมาก เพราะว่าคอยตัดยอดตัดกิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกให้กินนะครับ กับน้ำพริกกับผักกับลาบนะครับ สรรพคุณนะครับผมช่วยรักษา นะครับโรคกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีเลยละครับ แก้หวัดแก้ไอได้ดีนะครับ ผมนำไปผสมกับน้ำผึ้งทำเป็นลูกกลอนนะครับ เป็นยาบำรุงนะครับกำลังได้อย่างดีเลยละครับ เหมาะสำหรับสตรีที่หลังคลอดบุตรได้เป็นอย่างดีละครับท่านผู้ชม น่าปลูกมากๆเลยนะครับ แล้วเวลาเขามีดอกดอกจะสวยมากๆเลยนะครับ เรารับประทานผักกระโดนเนี่ยช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีเลยละครับ แล้วเมล็ดเนี่ยช่วยเป็นยาแก้พิษได้ดีนะครับผม ดอกก็บำรุงร่างกายได้ด้วยนะครับ แก้ปวดท้องแก้ท้องเสียได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าช่วยรักษาโรค ริดสีดวงนะครับริดสีดวงได้ดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราคอยตัดนะครับ คอย เด็ดยอดเรื่อยๆนะครับ ก็จะมียอดอ่อนให้กินนะครับ นี่นะครับ เปลือกเนี่ยช่วยสมานแผลได้ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะแผลที่เป็น งูกัดนะครับ ที่ได้รับพิษงูด้วยเนี่ยครับ จะช่วยสมานได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็แผล ทั่วๆไปนะครับ และคุณค่าทางโภชนาการดีมากๆเลยนะครับ ผักกระโดนเนี่ยต่อ 100 กรัมเนี่ย มีพลังงานนะครับ 83 กิโลแคลอรี่เลยล่ะครับผม มีเส้นใยอาหารนะครับ อยู่ 1.9 กรัมเลยละครับ วิตามิน A 3.958 หน่วยสากลเลยนะครับ วิตามิน B1 นะครับ 0.1 มิลลิกรัม วิตามิน B2 0.88 มิลลิกรัม วิตามิน C 126 มิลลิกรัม ธาตุนะครับ แคลเซียมเนี่ย 13 มิลลิกรัมเลยนะครับ ธาตุฟอสฟอรัส 18 มิลลิกรัม และธาตุเหล็กเนี่ย 1.7 มิลลิกรัมเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ทึ่งไหมครับท่านผู้ชมที่ได้รับฟังนะครับ คุณประโยชน์นะครับของต้นกระโดนนะครับ ยอดกระโดนนะครับ เราควรจะปลูกนะครับ เป็นไม้ประดับได้ด้วยกินได้ด้วยนะครับ นี่คุณแม่ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ งามมากๆเลยนะครับ คุณแม่บอกว่าเอาไปปลูกได้เลยลูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปขยายพันธุ์นะ เนี่ยก็จะถอนต้น เอาไปปลูกนะครับ ที่ลพบุรีนะครับ มาเยี่ยมแม่ที่อุดร ได้กระโดนกลับไปปลูกด้วยนะครับ ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม คุณแม่บอกว่าตอนถอนมาจากนานะครับ กว่าจะขึ้นนะครับ คุณแม่บอกถอนแล้วถอนอีกกว่าจะขึ้นเนาะ แต่พอขึ้นมาทั้งรากเลยคุณแม่บอกนะครับ ปึ๊บ ลำบากหน่อยนะ มือซ้ายถือกล้องครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาต ถอนก่อนนะครับ ต้องถอนสองมือเนาะ <laughs> ผมถอนได้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปถามคุณแม่นะครับ ว่าแบบนี้มันจะติดไหมนะถ้าไปปลูกนะ ให้คุณแม่ดูแล้วนะคุณแม่ confirm นะครับว่าติดแน่นอนใช่ไหมครับคุณแม่ ขนาดนี้นะครับ ที่แม่เอามา ปลูกนะครับ เดี๋ยวเขาจะออกรากใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ติดใช่ไหมครับคุณแม่แบบนี้
นั่นล่ะแต่ว่าเราดูรดน้ำ
รดน้ำนะครับ เดี๋ยวก็ออกรากใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับ แล้วพบกับคลิปปลูกกระโดนนะครับ เมื่อตอนกลับไปถึงลพบุรีนะครับท่านผู้ชม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.